สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาข้อเขียนของคุณอาคมมักกรานนท์มานำเสนอครับ ขอเริ่มด้วยคำถามว่าทำไมถึงเรียกนายกไทยคนปัจจุบันว่าเศษนายก ตอบ เพราะนายกตัวจริงนอนอยู่ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจไงล่ะ พอใจหรือยัง เรื่องต่อมา อย่าให้ต้องเรียกรัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลล้างผลาญเข้ามาทำลาย ไม่ใช่เข้ามาเพื่อสร้างสรรค์ การปะทะกันระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสกำลังจะกลายเป็นสงครามศาสนาไปแล้ว เมื่อสหรัฐอังกฤษประกาศอยู่ข้างอิสราเอลเต็มตัว ทางนักรบฮามาสก็จับกุมตัวเชลยชาวอิสราเอลและต่างชาติ เช่นสหรัฐยุโรป รวมทั้งชาติที่แถลงประณามฮามาสไปไว้บนอาคารต่างๆ ที่อิสราเอลจะทิ้งระเบิดและยิงจรวดเข้าใส่ ถามว่าในจำนวนนั้นมีคนไทยด้วยหรือเปล่า ถ้าจะบอกว่าเราปากเร็วที่ไปกล่าวประณามเขาวันแรกๆ ทำให้เห็นว่าผู้นำของเราไม่มีวิสัยทัศน์ทางการเมืองการต่างประเทศเลย ผ่านไปแล้วร่วมอาทิตย์ คนไทยที่ไปทำงานที่อิสราเอลต้องเสียชีวิต ต้องถูกจับเป็นตัวประกัน บางส่วนก็ได้กลับมาแล้ว และที่สำคัญน่านฟ้าไม่ได้ปิด คนไทยบางส่วนซื้อตั๋วเครื่องบินกลับเองได้ ท่านเศษนายกช้าไปหรือเปล่า หรือยังคิดหาวิธีผลาญเงินไม่ทัน เวลานี้คนไทยต้องเสียชีวิตเพิ่มขึ้น ที่ถูกจับเป็นตัวประกันก็ไม่ทราบชะตากรรม รัฐบาลไทยเพิ่งเรียกประชุมมันช้าเกินไปสำหรับชีวิตคนไทยในต่างแดน ถ้าเป็นลุงตู่ท่านคงยกเลิกทุกภารกิจเพื่อวางแนวทางช่วยชีวิตคนไทยทุกคนให้ปลอดภัย จะได้เดินทางกลับบ้านโดยเร็ว มีข่าวว่าถ้าเอาเครื่องบินไทยไปรับต้องใช้เงิน สองร้อยห้าสิบห้า ล้านบาทต่อเที่ยว แต่ถ้าซื้อตั๋วจากอิสราเอลใช้เงิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทต่อเที่ยว ประหยัดเงินไป หนึ่งร้อยห้า ล้านบาทต่อเที่ยว แล้วทำไมถึงไม่เลือก แล้วอย่างนี้จะไม่ให้เขาเรียกว่ารัฐบาลล้างผลาญได้ไหม ยังมีอีกนะ นายภูมิธรรมบอกว่าที่รัฐบาลลุงตู่นำเงินไปใช้อย่างมหาศาล ไม่เห็นนักวิชาการออกมาติติง ฟังนะนายภูมิธรรม จะได้หายโง่เสียที รัฐบาลลุงตู่เอาเงินไปทำให้ประเทศชาติเจริญ แล้วยังใช้หนี้ที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ได้ก่อเอาไว้ร่วม เก้าแสนล้านบาท ยังผ่อนใช้หนี้อยู่ ยังใช้หนี้ไม่หมดเลย ยังไม่สำนึกไม่มีความรู้สึกที่เกิดมาเป็นคนเผาบ้านเผาเมืองต้องหนีคุกเพราะโกงชาติเพราะทุจริตจำนำข้าวลืมแล้วหรือ คิดง่ายๆไม่ต้องจบปริญญาอะไรกู้เงินมา ห้าจุดหก แสนล้านบาทเอามาแจกประชาชนแต่ประชาชนต้องใช้หนี้พร้อมทั้งดอกเบี้ยไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านล้านบาทถามว่าเมื่อไหร่จะใช้หนี้หมดไม่ใช่ภายในสามปีที่คุยโวแน่นอน จำนำข้าวหอบเงินหนีชาวนารับเงินไม่ได้มาคราวนี้เอาเงินดิจิตอลอีกหกเดือนถึงแลกเป็นเงินสดได้ ถ้าเกิดหนีไปล่ะจะแลกเงินกับใคร นางอุ๊งอิ๊งก็ออกมายืนยอว่าต่างชาติจะต้องมาดูนโยบายนี้ของเราว่าทำได้อย่างไรเทขายหุ้นกันเป็นแถวสมน้ำหน้าสิไม่ว่า ถ้าฝ่ายค้านคือพวกเดียวกันกกต.ปล่อยผ่านปปช.และศาลยังสกัดไม่ได้เพราะยังอยู่ในขั้นเป็นความคิด กฎหมายยังเอาผิดไม่ได้จะเอาผิดได้ก็ต่อเมื่อได้ลงมือกระทำการแล้วก็คงต้องติดตามกันต่อไป เห็นด้วยกับนายจตุพรที่ท้าให้เศษนายกวางสินทรัพย์ส่วนตัวเพื่อค้ำประกันเงินดิจิตอล ถ้าประเทศชาติถึงคราวชิบหายเศษนายกก็ต้องชิบหายด้วยเพื่อนร่วมชาติที่รักครับชีวิตนี้ถือว่าได้เกิดมาคุ้มค่าได้เกิดมาในแผ่นดินพระราชาที่ยิ่งใหญ่จะขอจงรักภักดีตลอดไปแม้ชีวิตจะหาไม่ก็ตามพระสถิตอยู่ในดวงใจชั่วนิจนิรันดร์ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการซื้อขายบ้านธุรกิจร้านค้าและทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณเอเวลินแพมลีคนไทยชาวพะเยาซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้านซื้ออสังหาริมทรัพย์เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิดและยินดีจะช่วยเหลือดูแลหรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณเอเวลินเพมลีตามหมายเลขโทรศัพท์อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty